สบายดีทุกคน สวัสดีครับ พบกับผมจีนจาก JPO Channel ครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่ครัวอ้ายจีนเหมือนเดิมนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังไม่มีโอกาสได้ออกไปถ่ายคลิปอยู่ข้างนอกเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ในเมื่ออยู่ในห้องครัวแล้วก็มาทำอาหารเหมือนเดิมนะครับ พอดีวันนี้ผมไปเดินตลาดแล้วไปเจอคนรู้จักซึ่งเขาขายปลาอยู่นะครับ ก็เลยอุดหนุนเขา และจะเอามาทำเป็นเมี่ยงปลาเผานะครับ ซึ่งส่วนประกอบก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่รายละเอียดผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผม เริ่มแรกเราก็มาเผาปลาก่อนเลยนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นปลานิลนะครับ ก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ทาด้วยเกลือนะครับ แล้วก็ลงไปเผานะครับ ในระหว่างที่เผาปลาอยู่เนี่ยผมจะมาซอยทุกอย่างเตรียมเอาไว้ก่อนนะครับ ก็จะมีหัวปลีหั่นฝอยนะครับ ถั่วฝักยาวแล้วก็ผักชีต้นหอมนะครับผม ส่วนมะเขือพวงเนี่ยก็เด็ดขั้วออกแล้วก็เอาไปล้างน้ำเตรียมเอาไว้นะครับ ต่อมาเราก็จะมาเตรียมข้าวพองนะครับ ข้าวพองเนี่ยถ้าเป็นคนโบราณเนี่ยเขาก็จะนำข้าวเหนียวแห้งนะครับ ที่กินเหลือเนี่ยเขาจะเอาไปตากแดดเอาไว้แล้วก็นำมาทอดนะครับ ก็จะกลายเป็นข้าวพองแล้วก็มาทำเป็นเมนูต่างๆแบบนี้ได้นะครับ แต่วันนี้ผมซื้อมาจากตลาดก็จะมีน้ำอ้อยนะครับ ซึ่งเขาโรยหน้าเอาไว้นะครับผม ผมจะตำไม่ละเอียดมากนะครับ เพราะว่าต้องการที่จะได้ความกรอบของเขาอยู่นะครับ พอตำเสร็จแล้วก็ใส่จานพักเอาไว้ก่อนนะครับ ในระหว่างนี้ปลาผมก็สุกพอดีนะครับ ผมจะมาแกะเอาแต่เนื้อนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นหอมเจียวนะครับ เราจะเจียวเองก็ได้นะครับ หรือว่าจะซื้อที่ตลาดก็ได้ แต่อันนี้เนี่ยคือแม่ค้าคนสวยที่ตลาดเขาแถมมานะครับ ส่วนประกอบของเมี่ยงเนี่ยก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของน้ำจิ้มนะครับ ซึ่งน้ำตัวนี้เนี่ยผมใช้น้ำตาลใส่ลงไปในหม้อนะครับ เอาไปตั้งไฟพอน้ำตาลละลายกลายเป็นสีน้ำตาลแล้วก็เติมน้ำกับน้ำปลาลงไปนะครับ ก็จะได้น้ำตัวนี้ ซึ่งน้ำเนี่ยก็จะมีความเค็มหวานนะครับ ต่อไปก็จะมีถั่วลิสงคั่วบดนะครับ แล้วก็จะมีพริกกระเทียมนะครับนำพริกเนี่ยไปโขลกกับกระเทียมให้เข้ากัน แล้วก็ตักใส่ถ้วยเตรียมเอาไว้นะครับ ส่วนประกอบทั้งหมดของเราก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ เริ่มต้นเนี่ยผมจะใส่เนื้อปลาลงไปในชามผสมนะครับ พอใส่ลงไปแล้วก็ยีๆให้เนื้อเขาแตกเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะครับ พอได้ที่เราก็ใส่ถั่วฝักยาว มะเขือพวงกับหัวปลีลงไปนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็โคเลโคเลโคเลให้เข้ากันแบบนี้ครับ พอเข้ากันดีแล้วจะปรุงรสด้วยผงชูรสนะครับ กับเกลือ ใส่ลงไปเลยครับ ผงชูรสเนี่ยถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีครับ หลังจากเข้ากันดีแล้วก็ใส่ข้าวพองที่เราตำเอาไว้เมื่อกี้เนี่ยลงไปนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกที จากนั้นก็ใส่ผักชีต้นหอมซอยลงไปนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยหอมเจียว หอมเจียวเนี่ยผมจะใส่ครึ่งนึงก่อนนะครับ อีกครึ่งนึงเนี่ยเก็บเอาไว้โรยหน้าตอนที่เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่คลุกเคล้าทุกอย่างเข้ากันแล้วเนี่ยก็ชิมรสชาตินะครับ ถ้าชอบแล้วก็ตักใส่จานแล้วก็โรยหน้าด้วยหอมเจียวเป็นอันเสร็จแล้วครับ เมี่ยงของเรา พอเมี่ยงเสร็จเนี่ยต่อมาก็จะเป็นส่วนของน้ำจิ้มนะครับ เริ่มต้นด้วยการใส่พริกกระเทียมนะครับลงไปแล้วก็ตามด้วย ถั่วลิสงคั่วบดนะครับ แล้วก็น้ำเชื่อมที่เราทำเอาไว้นะครับ ตามด้วยมะนาวนะครับ เป็นอันเสร็จแล้วครับ เมี่ยงปลาเผาของเรา เมี่ยงปลาเนี่ยเวลาทานก็จะทานคู่กับผักต่างๆนะครับ ซึ่งหลักๆก็จะมีใบชะพลูกับผักสลัดนะครับ แต่ถ้าเราชอบผักอื่นๆเนี่ยก็ใส่ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสะระแหน่นะครับ โหระพา ต้นหอมนะครับ แล้วก็ผักอะไรที่เราทานดิบได้เนี่ย เราสามารถเอามาทานกับเมี่ยงปลาได้หมดเลยนะครับ พอเรานำผักต่างๆที่เราชอบมาลองเอาไว้แบบนี้แล้วเนี่ยก็ตักเมี่ยงปลาแล้วก็น้ำจิ้มราดลงไปทำการห่อๆแล้วก็ซัดได้เลยนะครับ ซึ่งเมี่ยงปลาสูตรนี้เนี่ยก็จะแตกตัวออกมาจากเมี่ยงปลาเผาที่เป็นตัวๆที่เราเคยกินนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเอามาทำให้มันกินง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็มีรสชาติที่ กลมกล่อมนะครับ สามารถกินได้เรื่อยๆนะครับ เป็นของกินเล่นง่ายๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปต่อไปผมจะพาไปที่ไหน หรือจะพาไปทำอะไร ก็ฝากทุกคนคอยติดตามด้วยนะครับก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ